สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเล็กก็ทำปลานะคะ ปลาหาอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ ตัวหนึ่งนะคะ ใหญ่มากเนาะ ที่แรกว่าจะจะต้มว่าจะย่างเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเขา ดูสิคะถอดเกล็ด เต็มเต็มบริเวณนี้เลยค่ะ เกล็ดเต็มเลยนะคะ ที่แรกว่าจะย่างเนาะ ไว้เมื่อวานนี่ค่ะ ไว้แล้วก็แช่ฟิตเอาไว้แล้วก็ลืมนะคะ ลืมย่างลืมเอาออกมาย่างเลยเนาะเอาชิ้นหมูไป วันนี้ก็มาทำเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ ทำเป็นชิ้นๆนะแล้วก็ จะหมัก จะหมักรสดีนะคะ นี่คนทำอยู่นี่นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่ใช่เซียนไม่ใช่เซียนทำปลานะคะ ดูหัวสินี่คะ ตัวร้อยกว่าบาทเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ โอ้ยกว่าจะได้นะคะเพื่อนๆถอดเกล็ดเนาะ แต่ใส่บางๆอย่างนี้ก็ดีแต่อันนี้ทำ หนาเกินไปเนาะเนี่ยนะคะ นี่แล้วก็ จะมาหั่นอีกทีหนึ่งนะคะ พอดีตอนทอนถอดเกล็ดเราไม่ได้ให้ดูตอนถอดเกล็ดเนาะกระจายฟุ้งเข้าปาก <laughs> เข้าปากเลยนะคะเพื่อนๆดูดิอืม ก็ไปทั่วเลยเนาะ เลอะไปทั่วเลยร้อนนะคะเอาเอาแป้งเอาแป้งมาโปะเอาไว้นะคะมันร้อนมากเลยร้อนจัดเลยนะคะ ขณะเนี้ย ตั้งพัดลมแล้วเนาะ โอ้ไม่ไหวร้อนร้อนมากๆร้อนสุดๆนี่นะคะเนื้อเยอะมากเลยแต่แฟนเขาบอกว่านี่ถ้าจะต้มมันก็แซ่บอยู่เด้แต่ว่า แฟนเขาบอกว่า ไม่ต้องต้มนะเขาว่าต้มไม่อร่อยปลาแช่แล้วเนาะเขาว่างั้นอืมห้ามต้มเด็ดขาดเขาว่า เอาปลาสดๆโอ้โหเมือง หาปลาสดๆที่ไหนได้ ถ้าคุณ คุณอยากจะกินปลาสดๆคุณก็ไปซื้อมาสิก็บอกอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแกงให้กินเนาะอืม นี่นะคะ เราต้องออกแรงหน่อยนะคะ โอ้ย ดูอย่างเงี้ยให้เขาทำทำให้เสร็จสิ้นก็ดีเนาะ เราก็ว่าเราจะย่างอะเนาะเพื่อนๆเราก็ว่าเราจะย่างโอ้ยดูดิใช้เวลาใช้เวลาตั้ง ใช้เวลาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำทำป่าไม่ใช่ว่า จะง่ายๆเนาะอุ้ยเราเห็น เวลาเราไปตลาดเราก็เห็นเขาทำเนาะ ก็เขาทำเหมือนเหมือนจะง่ายง่ายเนาะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้ยายเล็กเคยซื้อแต่สำเร็จมาเนาะ พอ พอมาทำอย่างนี้ก็ กว่าจะได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อยากจะรู้ทำปลาตัวหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้เวลาไปสักกี่นาทีเนาะเพื่อนๆค่ะ ใช่ไหมคะ สักกี่นาทีเนาะทำปลา ต้องเอาชิ้นเล็กๆหน่อยเนาะ เผื่อว่า เราจะทำสักเด็ดเดียวนะคะ แล้วก็เอาไป ตากสักหน่อย มี มีคอนโดอยู่ มีคอนโดตากนะคะ คอนโดตากปลานะคะคอนโดตากปลา นี่นะคะ เราเราก็ต้องมาตัดอีกรอบหนึ่งเนาะ อีกนิดนึง เอาไว้เผื่อ เผื่อว่าเราเราจะทอดกินด้วย จะทอดกินด้วยนะคะแล้วก็จะทอดใส่ใส่บาตรด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ เวลาทำอะไรแต่ละทีนะต้องคิดนะคะ ทอดใส่บาตรด้วย ไว้อย่างนี้ดีกว่า โอ้ยดูสิคะเพื่อนๆต้องไปอาบน้ำใหม่นะเนี่ยเพราะว่ามันร้อนจัดนะเนาะ โอ้ยปลาเวลาเข้าไป ห้า ห้านาทีเลยเนาะ ปลาตัวหนึ่งวาด ปาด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 ไม่ใช่น้อยๆได้ปลาตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มาล้างล้าง ล้างน้ำเกลือนะคะ ล้างน้ำเกลือก่อนนะคะนะคะ เท ออกค่ะ ล้างน้ำเกลือเสร็จแล้ว แล้วก็ต้องล้างสองน้ำสามน้ำนะคะ แล้วก็มาใส่น้ำส้มสายชู ค่ะ น้ำส้มสายชูด้วยนะคะ ล้างใส่เยอะๆไปเลยค่ะ น้ำส้มสายชู แล้วก็ ใส่เกลือมาอีกนะคะ เกลืออีกเนาะ นี่นะคะ ล้าง ล้างละลายน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ชมเพื่อนไปด้วย อู้สงสัย ไหนอ่ะ นี่เนาะ เราต้องสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะแล้วค่อยอันนี้เขาไหวนะคะ เราต้องให้เขาสะเด็ดน้ำก่อน ได้ได้เยอะนะหลายชิ้นนะคะปลาตัวหนึ่งเนาะ ตัวหนึ่งก็หลายหลายชิ้นนะคะเนี่ย ทอดทีละชิ้นสองชิ้น ก็อิ่มแล้วเนาะ ทอดเยอะนะคะ แล้วนะคะ แล้วเราก็ มาหมักใส่ เหมือนกำบันดาล ได้พบผ่านสาวเฒ่า อายุเจ้าสี่สิบปลายใกล้แดงๆนะคะ ร้อนมากเนาะ อืม นะคะแล้วก็ ใส่ นี่หน่อยนะคะ พริกไทย พริกไทยนะคะ ใส่อีกหน่อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เค็มเนาะ ใส่ใส่ชูรสน้อยน้อยหนึ่งค่ะ ใส่ชูรสหน่อยหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ขอโทษเด้อยายเล็กเป็นคนแบบนี้นะคะ ปกติก็ถ้าไม่มาเล่นตรงนี้แล้วก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วเด้อ ก็อยู่ในครัวต้องอยู่ในครัวก็ต้อง ร้องรำทำเพลงในครัวนะคะไม่อย่างนั้นทำกับข้าวบ่ได้ค่ะต้องร้องเพลงไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยนะคะ นี่คือ ยายเล็กนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่ที่ไอ ขอบคุณนะคะที่รับชมให้นะคะช่วยกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เล็กยายเล็กด้วยนะคะกดไลค์กด love กดไลค์กดแชร์ให้ยายเล็กด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมทุกๆท่านเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ